สวัสดีครับ大家好今天我们来学一个汉字วันนี้ก็เราจะเรียนอักษรจีนตัวหนึ่งนะครับ มาดูกันครับตรงนี้เรียนคำว่า นี่ครับ 口口 k o 口口แปลว่าความหมายเดิมนะครับความหมายแรกคือแปลว่า ปากนะครับปากยังแปลได้แปลว่าช่องทางได้ด้วยนะครับช่องทาง เรามาลองดูความหมาย ที่แปลว่าปากด้วยแล้วก็แปลว่าที่แปลว่าทางช่องทางด้วยนะครับ ลำดับขีดของเขาเขียนนี้ครับ e r 3 สามขีดครับ ลองดูตัวอย่างประโยคนะครับ ประโยคนี้จะแปลว่าปาก口是嘴巴口แปลว่าปากนะครับ是เป็น嘴巴嘴巴ก็แปลว่าปากของเราเนี่ยนะครับเตแสดงความขยายนะครับที่แปลว่าของแปลว่าที่หรือแปลว่าของ意思意思คือความหมายครับลองดูนะครับ嘴是口口是嘴巴的意思เราประโยคนี้เราจะแปลว่าปากเป็น อักษรคำว่า口นะอักษรโบราณตัวนี้เป็นปากนะครับ ความหมายของปากนะครับเป็นความหมายของปาก嘴的意思คือความหมายของปากครับเรามาดูว่าพี่อินเขียนไงนะครับ口是เป็น嘴巴ก็คือปากนะครับ的意思意思คือความหมายครับก็คือปาก คำว่าโขอักษรตัวนี้แปลว่าปากนะครับความหมายคือปากนะครับ ลองดูอีกตัวอย่างประโยคนะครับ เดี๋ยวนี้ครับง่ายๆ ตัวนี้ครับ十字路口十字路口ถ้าสมมุติว่าเราเพิ่งเรียนภาษาจีนเราก็จะงงกับคำนี้นะครับเพราะว่าความหมายของภาษาไทยเนี่ยแปลว่าสี่แยกครับทางสี่แยกครับสี่แยกคือเป็นไงครับเห็นไหมฮะเห็นเลข10ของภาษาจีนไหมครับ มันจะมี1ทาง2ทาง3ทาง4ทางเป็น4ทางครับเป็นทางแยก4ทางครับเพราะฉะนั้นอักษรจีนที่แปลว่าทางแยก4ทางสี่แยกเราจะบอกว่า十字路口十แปลว่าเลข10ครับจื้อ十字路口จื้อตัวนี้แปลว่า ตัวอักษรนะครับก็คือเลข10อักษรเลข10คือ十字路路แปลว่าทางครับ口แปลว่าทางเป็นช่องทางออกครับ อันนี้ก็เหมือน口นะครับ นี้เราลองตอบคำถามดูนะครับว่าเรียนเข้าใจหรือเปล่าครับคำถามแรกครับ口是嘴巴的意思แล้วก็อันที่สองครับ十字路口是什么意思แปลว่าอะไรครับ แล้วอย่าลืมทบทวนนะครับโดยการตอบคำถามที่ใต้คอมเมนต์ครับแล้วเจอกันในวิดีโอถัดไปครับ再见。